สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวไอติมขนมปังนะครับไอติมขนมปังมันเหมาะกับเด็กครับ สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวไอติมครับ มันจะเป็น รสขนมปังนะครับรสขนมปังอ่ะมันเหมาะกับเด็กเพราะว่ามันกิน ไม่เลอะเทอะครับ เขา
ลงมาทีหลังไม่ใช่สิกองนี้กับกองนี้
กินไม่เลอะเทอะครับ เพราะว่ามันห่อขนมปังมาไงครับ
ไม่รากีด
เด็กๆเขาชอบกินตรงไส้ช็อกโกแลต นะครับ เขาก็ต้องกินไส้ สีขาวก่อนเพราะว่าช็อกโกแลตมันจะหมดก่อนครับ แน่นะครับ อร่อยดีครับ อร่อยดี อร่อยดี
กองน้องหงายหลังนะ
อร่อยครับ กินกันอร่อยดีครับ มามัม มามัม อร่อยดีครับ นี่คือลายช้างครับ นี่คือลายอะไร ครับมันจะมีหลายลายครับแต่ว่าเป็นเหมือนลายวนๆอยู่ครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับคุยกับน้องไหม อร่อยดีครับนะ น้องขอครับ นี่คำน้องขอ อร่อยดีครับ อร่อยดี